สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ C-Entertain ค่ะ และเป็นประจำนะคะในทุกๆ สัปดาห์ค่ะ ที่เราจะมานำเสนอภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายทางช่อง CTV4 รวมไปถึงภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายทางโรงภาพยนตร์ที่น่าสนใจในแต่ละสัปดาห์กันด้วยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะว่า ในสัปดาห์นี้เนี่ยทางช่อง CTV4 จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนมาฉายให้คุณผู้ชมได้ชมกันบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายทางช่อง CTV4
มันคือสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนนี่แหละคือตำนานกล่าวโดยเจมส์คาเมรอน
ในวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน
ในช่วงเวลาที่การล่มสลาย
2557 กับ Space Pirate กัปตันฮาร็อกสลัดอวกาศกัปตันฮาร็อก
ห่างจากมนุษยชาติไม่เกินเอื้อม มีโจรสลัดผู้หนึ่ง
กว่า 30 ปีที่ตัวละครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปรมาจารย์แอนิเมชัน
ที่ทั่วทั้งจักรวาลต้องการล่าตัวเขาเปิดสัญญาณเตือนภัย
เลจิมัตสึโมโตะอย่างกัปตันฮาร็อกจะกลับมาให้โลกตะลึงตาอีกครั้งนี้
นั่นมันเรือลำดับที่ 4 เรือรบชั้นนอมรณะอาคาเดียครับ
สร้างจากหนังการ์ตูนในปี 1977 โดยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนี้คือภาพยนตร์ CG Animation สลัดอวกาศกัปตันฮาร็อก
กัปตันฮาล็อกอย่าปล่อยให้พวกมันเข้าใกล้โลกได้นะ เรากำลังลงไปในเขตของสหภาพโปรดระวังสสารมืด
โดยฝีมือทีมงาน animator และผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกระดับท็อปของญี่ปุ่น
กบฏผู้สาปแช่ง
ซึ่งผู้กำกับเจมส์คาเมรอนแห่งอวตารได้ให้คำนิยามว่า
และเป็นปรปักษ์กับรัฐบาล พร้อมกับฆาตกร ที่เฝ้าแสวงหาชีวิตของเขา
เป็นตำนานภาพยนตร์อันยิ่งใหญ่ เป็นมหากาพย์แอนิเมชันฮาร็อก
ชะตากรรมของมนุษยชาติเริ่มขึ้นแล้ว
ดัดแปลงมาจากการ์ตูนไซไฟเรื่องดังที่กลายเป็นตำนานไปแล้วของเรจิ มัตสึโมโตะผู้สร้างงานชิ้นเอกอย่าง Galaxy 999 หรือรถด่วนอวกาศ 999 นั่นเอง กัปตันฮาร็อกเป็นเรื่องราวของโจรสลัดอวกาศของยานอันคาเดียที่ตั้งตนเป็นปรปักษ์กับรัฐบาลแต่ในเวลาเดียวกันเขาก็ต่อสู้เพื่อช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ
บางทีนะ อาจจะอยากฆ่าฉันก็ได้ ไม่ว่าจะรักมากเพียงใด โลกก็ยังคำนึงถึงการสูญเสียความหวัง บัดนี้ชะตากรรมของมนุษยชาติได้ถูกทิ้งไว้ให้เขาแล้ว โจรสลัดอวกาศกัปตันฮาล็อก
วันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2557 กับเรื่องแจ็คไรอัน สายลับไร้เงา แจ็คไรอัน รับบทโดยคริสพาย เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ของ CIA ที่ได้รับมอบหมายให้ไปเป็นสายลับในรัสเซีย และได้พบว่าเศรษฐกิจของอเมริกากำลังจะถูกคุกคาม โดยมหาเศรษฐีวิกเตอร์ เซริวิน รับบทโดยเคนเนส บานา แจ็คต้องยับยั้งการกระทำของเขาให้ได้ก่อนที่เหตุการณ์จะลุกลาม โดยได้รับการสนับสนุนจากวิลเลียมฮาร์เปอร์ รับบทโดยเควินคอนเนอร์ สายลับจอมเก๋าที่เป็นผู้ฝึกสอนของแจ็ค เรื่องราวซับซ้อนขึ้นเมื่อเคลรี่ไรอัน รับบทโดยเคียร่าไนรีภรรยาคนสวยของแจ็คเข้ามาเกี่ยวข้องและที่กำลังอยู่ในอันตราย แจ็คจะแก้ปัญหานี้อย่างไร ติดตามได้ในแจ็คไรอันสายลับไร้เงา
I have to go to Moscow.
Why don't you want me to come?
Because I'm gonna be working the whole time.
They play rough over there, Jack. Victor Cherevin is unpredictable.
You Americans like to think of yourselves as direct. Perhaps you are just rude.
Perhaps you're just touchy.
Jack, you got another problem.
What are you doing here?
You lied to me for 3 years. Somebody
Come on, of course not. Can we have a minute, please?
No. This is geopolitics, not couples therapy.
Partnerships are delicate, Mr. Ryan. Sometimes they end violently.
What the hell is going on here?
Sometimes the ones closest to us are the ones we should trust the least. We all have our secrets.
You think this is game, Jack?
They will bring us to our knees without even firing a shot.
There's a very real scenario here where we don't get out of this alive.
We are compromised.
If you find the truth, will you believe it?
Oh my God.
วันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 2557 กับเรื่อง Lee Daniel the Butler เกียรติยศพ่อบ้านบรรลือโลก ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบทความ A Butler Well Served by the Election จาก Washington Post ในปี 2008 ซึ่งเล่าเรื่องราวชีวิตจริงของยูจีนฮันเลน อดีตพ่อบ้านทำเนียบขาว โดยลีเดเนียลหยิบเล่าเรื่องราวนี้มาถ่ายทอดผ่านตัวละครเซซิลเกน รับบทโดยฟอเรสต์วินเทเกอร์ผู้ทำหน้าที่ระหว่างการบริหารงานของประธานาธิบดีในระหว่างปี 1957 ถึง 1986 เซซิลได้กลายเป็นที่ประจักษ์พยานของเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ และกระบวนการทำงานในห้องทำงานของประธานาธิบดี ระหว่างที่เกิดการเคลื่อนไหวทางการเมือง เซซิลจะมีวิธีในการรับมือกับปัญหาต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาได้อย่างไร ติดตามหาคำตอบได้ใน Lee Daniel the Butler เกียรติยศพ่อบ้านบรรลือโลก
They say this new white boy's smooth.
I am thrilled to be working with all of you over the next 4 years.
Dr. King.
What do your daddy do?
He's a butler.
Young brother, the black domestic played an important role in our history.
Something special is going on down here, Dad.
Mr. President? I know your son is a freedom rider.
Turn the bus! Everybody out!
I never understood what you all really went through.
You changed my heart.
There's this whole black power movement going on. I gave him the green light to gut those sons of bitches.
You know what they're gonna do to you? They're gonna kill you.
This country treats us like dogs.
You're talking about the president. We need to go. What?
Get the hell out of my house! I'm sorry, Mr. Butler. I didn't mean to make fun of your hero.
Everything you are and everything you have is because of that butler.
ตารางการฉายภาพยนตร์ที่ช่อง CTV4 วันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน 2557 เรื่องสลัดอวกาศกัปตันฮาร็อก รอบแรกวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกา รอบทวนวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาและ 15 นาฬิกา 30 นาที วันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2557 เรื่องแจ็คไรอันสายลับไร้เงา รอบแรกวันเสาร์เวลา 21 นาฬิกา รอบทวนวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาและ 15 นาฬิกา 30 นาที วันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 2557 กับเรื่อง The Butler เกียรติยศพ่อบ้านบรรลือโลก รอบแรกวันอาทิตย์เวลา 21 นาฬิกา รอบทวนวันจันทร์เวลา 8 นาฬิกาและ 15 นาฬิกา 30 นาที และนี่นะคะก็คือภาพยนตร์ทั้งหมดค่ะที่จะเข้าฉายทางช่อง CTV4 นะคะในสัปดาห์นี้มีเรื่องที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยทีเดียว ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอย่าพลาดชมกันเลยนะคะสำหรับช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันว่าภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายใหม่ในสัปดาห์นี้ในโรงภาพยนตร์จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
เพราะหนังสะท้อนชีวิตและเรื่องราวชีวิตของผู้คนก็ถูกเล่าผ่านหนัง ชมหลากหลายภาพยนตร์จากทั่วทุกมุมโลก กับหลากหลายอารมณ์บนแผ่นฟิล์ม พร้อมเก็บความรู้เพิ่มอรรถรสในการชม เตรียมตัวดูหนังกันกับโปรแกรมฉายหนังทาง SF Cinema City Forum ชลบุรี รู้ลึกรู้จริงในโลกภาพยนตร์ไปกับรายการ C-Entertain ทาง CTV ชลบุรีที่นี่ที่เดียว
กลับมาอยู่กันต่อนะคะในเบรกที่ 2 ของ C-Entertain ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกกันไว้ว่าเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมกันว่าภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายใหม่ในโรงภาพยนตร์ในสัปดาห์นี้ มีภาพยนตร์เรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะคะกับเรื่องแรกเรื่องนี้ค่ะ ภาพยนตร์ใหม่ที่จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในสัปดาห์นี้ มาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เรื่องแรกกับเรื่อง How to Train Your Dragon 2 อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร 2 ภาพยนตร์แอนิเมชันภาคต่อ จะพาคุณกลับไปสู่โลกการผจญภัยของฮิสคัพและเจ้ามังกรที่น่ารักทูเรสอีกครั้ง โดยเป็นเรื่องต่อจากภาคที่แล้ว เมื่อเอทริก สน็อกเล้าและคนอื่นๆกำลังฝึกฝนตัวเองเพื่อแข่งในกีฬาใหม่สุดฮิตของเมือง ซึ่งก็คือการใช้มังกรประชันความเร็วกันนั่นเองทำให้พวกเขาพาคู่หูของตัวเองโลดแล่นผาดโผนไปตามที่ต่างๆ เพื่อฝึกฝนรวมไปถึงที่ใหม่ๆที่ไม่เคยเหยียบย่างมาก่อนด้วย จนกระทั่งในวันหนึ่งดันเข้าไปพบกับถ้ำน้ำแข็งลับโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งในนั้นพวกเขาได้พบกับมังกรเกิดใหม่มากมาย และผู้ใช้มังกรปริศนาทำให้พวกเขาจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อรักษาความสงบของเมืองเอาไว้ เข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ 12 มิถุนายนนี้
I bet you think you know a lot about dragons. Let me show you some of what you don't know.
Can I know you?
No. You were only a babe. But a mother never forgets.
Unbelievable. You've been rescuing them.
Something is coming. Something you've never faced before.
The dragons are mine now. Protect our people. It's your destiny.
What you're searching for? It's in here.
Come on! This is very dangerous!
Are you kidding me?
Come on, Toothless! Yeah, baby! Dragons and Vikings! Enemies again! Oh!
You know that doesn't wash out.
เรื่องปอบหน้าปวกจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวิญญาณอาฆาตแค้นของปอบถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง และครั้งนี้ถูกปลุกขึ้นมาโดยแก๊งหน้าปวก
พี่ว่าพี่จะปล่อยรถไหลลงไปแล้วก็ลองสตาร์ทดูอะ เผื่อมันจะติด
หลังจากที่แก๊งนักศึกษาสี่สหายหน้าปลวก
แล้วเดี๋ยวพี่จะกลับขึ้นมารับนะ
ที่เดินทางมาฝึกงานที่โรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม้แห่งหนึ่ง
ไม่ไหวอะ
โดยผู้จัดการโรงงานสาวมาคอยดูแลและรับหน้าที่เป็นหัวหน้าแก๊งหน้าปวก
งั้นตามพี่ทันนะ
พวกเธอต้องพบกับเรื่องราวสุดสยอง เมื่อวิญญาณปอบที่ถูกปลุกขึ้นมาอาละวาดเข้าสิงร่างคน และตามไล่ล่าฆ่ากินไส้ทุกคนที่มันเคียดแค้น
พี่ขอโทษนะไม่ได้วิ่งเลยอะ
เรื่องปอบที่กำลังเลยเถิดถึงขั้นมีคนถูกลากไส้กินรายวัน แถมแก๊งสี่สหายหน้าปวกพร้อมใจกันยืนยันว่าตัวเองเป็นปอบกันทุกคน
ใครช่างทำแบบนี้เนาะ คนที่ทำมันต้องถูกผีสิงแน่ๆเลยอะผีบ้าผีบอเลยแหละผีไม่มีในโลก
แล้วใครที่จะเป็นปอบตัวจริง
มันจะไม่มีได้ยังไงอะก็ยังมีศพคนท้องตอนควักไส้อยู่เลยอะ
หรือจะเป็นปอบคะ
คนงานต้องการให้หยุดสายพานการผลิต
คุณลุงเป็นหัวหน้าคนงานน่ะ ช่วยพูดกับพวกเขาได้ไหมครับ
ความกลัวมันไม่เข้าใครออกใครนะครับ
คุณแบงค์เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ไหมคะ เขาบอกว่าแถวนี้มีอาจารย์เด็ดค่ะ
ว่ากันว่าอาจารย์ช็อกอะที่น้องชายดังกว่า ก็เลยละทางโลกหันมาเอาดีทางธรรมอะ
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน
รู้แล้วว่าน้องชายอาจารย์เป็นใคร
ไม่ค่อยพร้อมเพรียงกันเท่าไหร่
ช่วยด้วยค่ะ
นี่ชายเด๋คุณเป็นใครเนี่ยมือเป็นอะไรฉันไม่ได้เป็นอะไรพี่นั่นแหละเป็นอะไร
ผีเข้าเธอใช่ไหมนี่
พี่เป็นคนหรือเปล่าฉันไม่รู้เลย โอ้โห เวลาอากาศร้อนเลือดกำเดาไหลทุกทีเลยอะมีทิชชู่ไหม เขาเป็นปอบเองอะค่ะเราเองที่เป็นกูเป็นเองเป็นได้ยังไงกูเป็นอยู่กูเป็นเองค่ะหนูไปเผาไฟเลยเหรอ Holy shit!
เดี๋ยวผมจะทำการสะกดจิตคุณผมจะปรบมือ3ทีแล้วคุณก็จะหมดสติลงไป นะ เบอร์
เธอต้องเชื่อพี่เขานะ
เรื่อง Maleficent กำเนิดนางฟ้าปีศาจจะเล่าเรื่องราวที่ไม่เคยถูกเปิดเผยของ Maleficent สุดยอดตัวร้ายที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากของดิสนีย์จากภาพยนตร์แอนิเมชันคลาสสิกปี 1959 เรื่องเจ้าหญิงนิทรา Sleeping Beauty ภาพยนตร์จะเปิดเผยเรื่องราวที่ทำให้เธอกลายเป็นคนไร้หัวใจ และทำให้เธอเคียดแค้นทารกน้อยที่ชื่อออโรราเรื่องราวที่ไม่เคยเปิดเผยของตัวร้ายที่โดดเด่นที่สุดจากภาพยนตร์แอนิเมชันสุดคลาสสิกของดิสนีย์ในปี 1959 เรื่องเจ้าหญิงนิทรา เรื่องราวของหญิงสาวผู้มีรูปโฉมงดงาม และจิตใจอันบริสุทธิ์ มาเรฟิเซนต์ใช้ชีวิตอันสงบสุขเติบโตขึ้นมาในอาณาจักรที่ลึกลับเข้าไปในป่า จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีกองทัพบุกเข้ามาลุกลานความรื่นรมของดินแดนแห่งนี้ มาเลฟิเซนต์ได้ลุกขึ้นมาเป็นผู้ปกป้องดินแดนของเธอ แต่แล้วเธอก็ต้องเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสกับการถูกทรยศอย่างโหดร้าย ซึ่งเปลี่ยนจิตใจอันบริสุทธิ์ของเธอให้กลายเป็นจิตใจอันเย็นชา ด้วยความที่ต้องการจะแก้แค้นมาเลฟิเซนต์จะต้องเผชิญกับการห้ำหั่นกับผู้วิเศษของพระราชาที่มาบุกรุก และท้ายที่สุดก็ได้ทิ้งคำสาปไปสู่ลูกของพระราชาที่เพิ่งลืมตาดูโลก ที่ชื่อว่าโอโรล่า เมื่อเด็กสาวได้เติบโตขึ้น มาเลฟิเซนต์ก็รู้ว่าโอโรล่าคือกุญแจสำคัญที่จะนำพาสันติมาสู่อาณาจักร และอาจนำมาซึ่งความสุขอันแท้จริงของมาเลฟิเซนต์เช่นเดียวกัน เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ 12 มิถุนายนนี้ คุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดค่ะของตารางการฉายภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายทางช่อง CTV 4 ในสัปดาห์นี้นะคะ รวมไปถึงภาพยนตร์ที่น่าสนใจค่ะ ที่จะเข้าฉายทางโรงภาพยนตร์ในสัปดาห์นี้กันด้วย ถ้าคุณผู้ชมนะคะสนใจในภาพยนตร์เรื่องไหน ก็อย่าลืมไปชมกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการ C-Entertain แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า และต้องขอขอบคุณไปด้วยค่ะกับทาง SF Cinema City สำหรับวันนี้แพรต้องขอลาคุณผู้ชมไปแล้ว สวัสดีค่ะ